สวัสดีครับผมคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับ วันนี้คือคนเมืองหนาวจะทำคลิปเกี่ยวกับถนนชันเมืองเลยนะครับ มีคนถามมาเราก็เลยได้คอนเทนต์ไปเลยเนาะ ว่าวิธีการขับขับยังไง คนจะมองว่าการขับรถบรรทุกไปโรงงานนี้มันสบาย มันง่ายเหมือนปอกกล้วยเห็นเขาขับกันที่มันไม่ง่ายนะครับผม มันไม่ง่ายเลย บอกเลยว่ามันไม่ง่าย เพราะหนึ่งเราใส่สูงใส่เยอะ น้ำหนักอ่ะมันเกินอยู่แล้วครับ เกินอ่า จากที่มาตรฐานอยู่แล้วเพราะว่าอ้อยเราเป็นช่วงฤดูหีบเนาะเป็นฤดูอ่าเก็บเกี่ยวนะครับอ่า บรรทุกเพื่อการเกษตรก็จะมีน้ำหนักตามคือกำหนดกันกับความสูงที่ทางสมาคมเขาอ่ากำหนดมาเนาะ คือวันนี้คนของเราจะทำคลิปเป็นการลงเขาหรือวิ่งถนนไปเมืองเลยนะครับเอา ถนนเส้นนาด้วงนี่เป็นถนนหมายเลขสาม อันตรายที่สุดสำหรับเมืองเลย ผมตีให้ไม่หมายเลขสามนะครับ ขั้นที่ระดับที่สามไปที่อันตรายที่สุด มันมีอันดับหนึ่งอยู่ครับ คนเมืองหนาวก็ทำไหมไม่รู้ว่าจะเหลือไหมคลิป แต่เราไม่ได้วิ่งเส้นนั้นแล้ว อันดับหนึ่งที่สุดเลยจริงๆครับผมหมายจะพูดให้ฟังว่าอันดับที่หนึ่งที่สุดเลย ก็จะมีเส้น ที่ว่ามาจากอ่า เขามอปูนะครับ สีชมพูลงมาผานกเขานี่อันดับหนึ่งนะครับ ที่อันตรายที่สุดเส้นเขาเมืองเลยนะครับ ที่รถอ้อยวิ่ง จากที่คนหนาวเคยวิ่งมา อ่า อันดับที่สองกับอันดับที่สามสูสีกันนะครับ เส้นเมืองเลย แต่เมืองเลยอันตรายกว่านะครับ อ่าเมืองเลยอันตรายกว่า อันนี้รถใครครับ ให้เราบอก อันดับที่สาม ก็จะเป็นให้เป็นยกให้เป็นนาด้วง แต่สามอันดับนี้ไม่ธรรมดานะครับ เป็นลำดับที่ ถนนโหดจริงๆ บอกเลยคนคนของเราบอกเลยถนนโหดเลยจริงๆ แล้ววันนี้เราจะเอาถนนหมายเลขสาม อันดับที่สามคนของเราขอขอระบุเป็นอ่าลำดับนะครับ เพราะว่าคนของเราวิ่งมาหมดแล้วเกือบทุกเส้นแล้วอ่ะฟังอันดับหนึ่งก็คือมอปูผานกเขา อันดับที่หนึ่งเลยที่น่ากลัวที่สุดตั้งแต่วิ่งมา อันดับที่สองตีให้เส้นเมืองเลยนาแขมนะครับอ่าเมืองเลยมองเหมือนไม่น่ากลัวนี่แหละสุดยอดเลยครับ อันดับที่สามตีให้เป็นนาด้วง แต่ก็สูสีกับเมืองเลยนะครับ มันต่างกันแค่เขากับ ทางโค้งชันเฉยๆนะครับ ทางลาดเอียงกับเขาลาดเอียงต่างกันแค่นี้แต่คือนาด้วงจะวิ่งง่ายกว่า ถึงจะเอียงก็วิ่งง่ายอยู่นะครับ แต่เมืองเลยนี่คือวิ่งยากมากนะครับ เอาแค่สามระดับนี้นะครับ สุดๆแล้วนะครับ แล้วสำหรับเส้นถนนอ่าวันนี้เรากำลังเริ่มจะลงเขาไปเลย คนเราจะเริ่มลงเขานาด้วงนะครับ ว่าเราวิ่งแบบไหน มันวิ่งง่ายจริงไหมมันไม่ง่ายนะครับ อ่า ตอนนี้เรากำลังจะลงจากเขานาด้วง คือทำคอนเทนต์ให้ ให้คนที่ว่ามองว่าเออเอา คนเมืองหนาวทำให้ดูหน่อย ตรงไหนมันชันผมจะบอกจะบอกหมดเลยนะครับ ชัน จนถึงนู่นแหละครับ อ่า หน้าโรงงานมิตรผล เอาจนถึงตรงที่สุดท้ายที่รถมันลงนี่ก็ได้นะครับหน้าจอห์นเดียเพราะว่ามันถนนเมืองเลยอ่ะมันจะไปจบอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วมันเอียง ตรงนั้นมันทำไมเอียงไม่เอียงนะผมจะบอกว่าเอียงไม่เอียงทำไมคนลง มันหลอกตาครับตรงที่ว่า หน้าหนองนกเจ้านะครับหนองนกเจ้าปั๊มปตทขาออกหนองหินอ่ะไปกันเลยครับตอนนี้เราเริ่มก่อนเราแต่งตัวอีกก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังจะลงเขานาด้วงนะครับน่ากลัวที่สุดแล้วนะครับ อ่ะแล้วก็หันฝั่งนู้นนะครับ เราก็จัดจัดฉาก เขานาด้วงนี้มันไม่ยาวนะครับทุกคน เขานาด้วงนี้มันไม่ยาวมากแต่คือมันชันเนี่ยตอนนี้รถเราเริ่มชันแล้วนะครับ ตอนนี้รถเราเริ่มชันแล้วคนโบราณจะใช้เป็นเกียร์ สองลงนะครับเป็นอ่าพิเศษสองลง เกียร์เต่านะครับถ้าเป็นรถอ่าฮีโน่ก็จะเป็นเต่า เต่าสามนะครับเต่าสามอ่ะอ่า เต่าสามกับเต่าสองแต่ตอนนี้ช่วงจะลงตรงเนี้ยนี่ครับสำคัญเลยไหม คนเมืองหนาวจะใช้เป็นเกียร์สองนะครับ เกียร์สองไม่ใช่เกียร์กระต่ายนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่ ยังเป็นอ่าเต่าอยู่นะครับเป็นเต่าอยู่ยังไม่ได้สะพักไปไหนนะครับสำหรับเกียร์อีซูนะครับเนี่ย นี่ครับพอมาถึงตรงนี้นาด้วงนะครับบอกเลย ทุกคนห้ามออกซ้ายนะครับ ถ้ามันยาวเกินคนหมอจะทำเป็น ทำเป็นที่เป็นจุดเป็นจุดไปนะครับแต่วันนี้จะทำช็อตแรกเลยเนี่ยคนหนาวจะออกขวาออกไม่ได้นะครับตรงเนี้ยมันมีรอยคนลงไปแล้วนะครับนาด้วง เราจะออกขวา คือตรงเนี้ยมันลงไปไม่ได้เลยนะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหม เอียงมาก บอกเลยว่าชันจริงๆรถอะไรก็ช่างที่มาเนี่ยล้มเลยนะครับเพราะรถอ้อยมันจะสูงสูงโด่งสูงโด่งนะครับ เดี๋ยวเรารอให้เขามาก่อนเราเพราะว่าเราจะลงไปนี่ อ่าเราเราลงซ้ายไม่ได้เราก็ออกขวามานะครับ ตรงนี้คือไม่มีใครลงไปได้แล้วครับต้องออกขวาอย่างเดียวเดี๋ยวน้องเข้ามาก่อนนะครับ อ่าเราจะดึงปล่อยเลยเราจะจอดไม่ได้ตรงนี้แล้วนะครับเนี่ยพอดูตรงนี้คือเราจอดไม่ได้แล้วเอียงนะครับ อ่าเนี่ยมันมีรอยอยู่เห็นไหม มีรอยเขาลงกันอยู่นะครับ แล้วถนนตรงเนี้ยขาลง ของภูนาด้วงเนี่ยคือเอียงจนถึงท่าสะอาดเลยนะครับเอียงซ้ายจนถึงท่าสะอาดจะไม่ให้วิ่งซ้ายได้เลยเราจะคล่อมเลนอย่างเดียวอันนี้คือการตอบโจทย์ว่าทำไม อ่า ประชาชนเห็นเราคล่อมเลนเราวิ่งขวางเราวิ่งกวนไม่ใช่นะครับ มันต้องปลอดภัยจริงๆนะครับถ้าเราวิ่งซ้ายคือลงเลยเพราะมันยาวไปเลยนะครับเนี่ย อ่าถนนเส้นนี้จะเหมือนกันแหละครับกับหลังช้างนะครับเราต้องอยู่ตรงหลังช้างเลยไม่ไปอยู่ซ้ายอยู่ขวาไม่ได้อ่า อันนี้เราขอทางเขานะครับ อ่าทุกคนประมาณนี้ คือเขารู้ดีนะครับว่าเราขอทางเขาตอนนี้เราตีไฟผ่าหมากลงไปแล้ว คือจะไม่มีคำว่าวิ่งขวาวิ่งซ้ายวิ่งขวาก็ไม่ได้ก็เอียงถึงตรงนี้แล้วเลยวิ่งคล่อมเลยนะครับ จะเผื่อให้เขานิดๆนะครับเราจะเหยียบเข้ามาเส้นเหลืองนิดๆเราก็ไม่ได้คล่อมจะขวางเลนเลยนะครับนี่ครับแล้วก็กะล้อเราเอาเนาะ คนครับอันนี้กลางวันเลยนะ แต่กลางวันจะไม่ค่อยเห็นโค้งนะครับแต่กลางคืนจะมองเห็นเลยว่ามันเอียงหรือมันลาดเท่าไหร่นะครับ อ่ คลิปยาวเจ็ดนาทีถ้ามันยาวเกินคงเราจะเปลี่ยนเป็นช็อตไปเรื่อยๆนะครับเป็นจุดเป็นจุดไปจนถึงหน้าโรงงานมิตรผลเลยวันนี้ครับคอนเทนต์นี้นะครับอ่า ไหนๆเราก็ได้ทำให้คนดูแล้วอ่า เนี่ย คือเนี่ยลงจะลงไปไม่ได้นะครับทุกคนเนี่ยเนี่ยมันจะลงไปไม่ได้เลยนะนี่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  ลงไปนี่คือล้มเลยนะครับทุกคน อ่า ขอใช้เป็นภาษากลางไปนะครับคนหนาวพูดอีสานไปให้คนไทยรู้เรื่องด้วยแหละครับ ให้เป็นเป็นภาษากลางไปเลยนี่พอถึงตรงนี้คนหนาวจะเปลี่ยนเป็นสี่ สี่ยังเป็นสี่เต่าอยู่นะครับแต่ไฟผ่ามาคนหนาวจะกดออกแล้ว ครับ เนี่ยจุดนี้จนถึงท่าสะอาดเนี่ยนะครับทุกคน ขวาหรือซ้ายไปไหนไปไม่ได้ทั้งสองทาง มันเป็นหลังช้างครับทุกคนมันเป็นหลังช้าง แต่เราจะกินซ้ายไปนิดนึงนะครับตอนนี้คนเราเปลี่ยนเป็นอ่าไฮแล้วนะครับไฮก็คือผลักเป็นกระต่ายไปแล้วกระต่ายหนึ่งนะครับผม อ่ากระต่ายหนึ่งไปแล้ว อ่าอันนี้เราเผื่อให้เขาเราก็จะเบียดซ้ายออกมานิดนึงแล้วก็เบรกหน่อย ครับถ้าโล่งๆอย่างนี้เรามองเราหลีเลย ครับ ตรงนี้ถ้ามองดูดีๆคือตรงดำๆนั่นคือตรงเอียง ทางขวาดำๆก็เอียง ของเรานี่คือเหยียบได้ตรงขาวๆนี่แหละนี่ฝั่งนี้เส้นเหลืองอยู่ คนเมืองหนาวจะคว่ำได้ อ่าคือคว่ำเส้นเหลืองมาได้ประมาณสักคืบกว่าๆนะครับนี่ คือเราก็เผื่อให้เขาบ้างถ้าไม่มีรถนี้เราก็คว่ำไปเลย นะครับก็ขออภัยนะครับ เราไม่ได้ว่าเป็นคนป่วนเมืองป่วนบ้านบางคนเขามาทำคลิปอ่ะโอ้วิ่งขวางไม่รู้เรื่องไม่มันไม่ใช่นะครับ มันไม่ขวางมันก็ล้มนะครับอุบัติเหตุเนาะทุกคนเพราะถนนบ้านเรามันก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับว่า หลวงจะเอาแต่งบมาทำถนนก็ไม่ได้นะครับอ่า เราวิ่งได้เราก็วิ่งไปนะครับทุกคน <laughs> เอาแล้วครับตอนนี้เราถึงนี่แล้วอ่าเราก็ให้สัญญาณให้เขาแซงไปนะครับ อ่ารถมาเราก็ให้สัญญาณเขา มีการตอบขวาตอบซ้ายก็คือถ้าตอบขวารถก็แซงไม่ได้ตอบซ้ายก็แซงไปนะครับ อันนี้เราจะถึงท่าสะอาดแล้วมันน่ากลัวขนาดไหนครับทุกคนนี่นี่นี่ นี่ นี่แหละครับ เนี่ยก่อนจะตรวจจะถึงโรงงานนะครับไม่ใช่ว่ามันไม่ง่ายเลยนะครับบอกเลยไม่ง่ายเลย อ่า เส้นนาด้วงไม่หมูนะจ๊ะ <laughs> บอกว่าไม่หมูนะจ๊ะ กี่นาทีแล้วครับหน้ากล้อง
แปด
แปดอ่าถ้าเกิดว่ามันตัดก็คือ อี พี เนี่ยเราจะให้มันจบที่ท่าสะอาดดีกว่า นะครับแล้วคนเมืองเราจะถ่ายตอนที่ออกจากท่าสะอาดอีกทีนึง ว่ามันเอียงแบบไหนเพราะถ้าคลิปยาวเกินไป เราก็ยังไงล่ะเนาะเออดูยาวเกินก็น่าเบื่อนะครับคนเมืองเราจะทำคลิปนี้เอาที่ถึงท่าสะอาดพอ ครับคลิปต่อไปก็คือเริ่มเริ่มจากท่าสะอาดนะครับป้อมเอียงตรงไหนที่ดันเขากับเอียง ดันเอียงพร้อมกันท่าสะอาดนี่สุดยอดเหมือนกัน ถนนเส้นนาด้วงจนถึงหัวแตะนะครับสุดๆเลยทุกที่นะครับ บอกเลย อ่าเดี๋ยวให้ไปถึงตรงท่าสะอาดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะฟังเสียงล้อลั่นให้ดูตอนเดียวบิดขึ้นท่าสะอาดตลาดสดนะครับ ว่ามันน่ากลัวขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปถึงก่อนหน้าตลาดผมจอดแจ็คซิตี้แป๊บนะครับ ทุกคน อ่าเดี๋ยวตากล้องตอบรอนี่ตอนนี้เราเข้ามาแล้ว ซ้ายตรงนี้ยังลงไม่ได้นะครับเห็นไหม เนี่ยก็คือสูตรนี้วิ่งคนเมืองหนาววิ่งอย่างนี้เลยครับ คือถ้ามีรถสวนมาผมก็จะเอาล้อเนี่ย มาเหยียบเส้นเหลืองไว้ทางขวา ทางซ้ายผมก็จะไปเหยียบประมาณนิดๆนะครับอ่า ประมาณนั้น นี่ ท่าสะอาดครับ ขออนุญาตพูดบ่อยเลยนะครับ พูดบ่อยนะครับเพราะวันนี้เราใช้สเต็ปวิทยากร <laughs> วิทยากรเอา เดี๋ยวไปหัวนะ เดี๋ยวจะไปจอดแจ็คตีแป๊บนึงนะครับทุกคนนี่เห็นไหมสะพานยังเอียงเลย ผมก็ยังงงเลยครับ อ่า เดี๋ยวไปจอดแจ็คสตีแป๊บนึงแล้วมาฟังเสียงตอนบิดออกตรงท่าสะอาดนะครับ ว่าเสียงล้อมันดังขนาดไหนนะครับมันเอียงยังไงนะครับ ตอนเราบิดขึ้น ตัวท่าสะอาดตรงนี้เพราะเราจะลัดออกไป อ่าเขตขัวแตะนะครับเขตพรประเสริฐนะครับ เราต้องเลยไปเส้นนี้ ไปแจ็คสตีแป๊บนะครับ นี่ ต่อเลยนะครับ เช็คสเตย์รอบที่สามนะครับ คือเป็นการจอดเช็คระยะสเตย์หรือความตึงสเตย์รอบที่สามคือรอบนี้ก็จบแล้ว นะครับไม่ได้เช็คอีกแล้วนี่เราจะเลี้ยวบิดขึ้นท่าสะอาด บิดขึ้นท่าสะอาดจบแล้วก็คือเจอกัน อี พี หน้านะทุกคน เพราะว่า ไปเจอกันที่ตัวเขาออกจากท่าสะอาดไป ว่ามันลั่นขนาดไหนแล้วมันเอียงขนาดไหนตอนเราดันเขา แล้วเราส่งกำลังรถแบบไหนนะครับ แต่ตอนนี้มาฟังตอนบิดตอนออกไปแล้วนะครับ ตรงนี้มันจะเผื่อเหลือลูกหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่ามันต้องรีบิดขึ้นไปเนี่ยเนี่ย แล้วช่วงบิดรถมันจะเอียงนะครับ เห็นไหมได้ยินไหมครับ ดูดูความเอียงของรถนะครับ รถเราโยกนี้เลยนี่ดูครับทุกคน ดูเอาครับ เอียงขนาดไหนดูเอาครับทุกคน เจอกันดันเขาท่าสะอาดครับผม